ได้มาแล้วมือถือเครื่องใหม่ POCO F7 Ultra และวันนี้ผมมีนายแบบสุดหล่ออย่าง Lamborghini Revuelto 1015 แรงม้า 52 ล้านบาท มีไม่กี่คันในประเทศไทย และคันนี้เป็นคันที่ 3 ในประเทศไทย สุดแค่ไหนไปดูกันเลยครับผม และการที่จะทำให้ดีไซน์ของซูเปอร์คาร์เนี่ยสวยงามมาก ๆ สีนี่เป็น factor หนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ครับ ซึ่งเจ้า Lamborghini Revuelto คันนี้นะครับ ซึ่งพี่เบลเจ้าของรถก็เลือกเป็นสีเหลืองทำให้เราเห็นเส้นสายตรงนี้อย่างชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ผมมีนี่ครับผม POCO F7 Ultra โอ้โห สี matching กับ Lamborghini Revuelto คันนี้สุด ๆ เลยบอกเลยโคตรหล่อมาก ๆ ซึ่งโอ้โห ผมชอบมาก ๆ เลยดีไซน์เรียบหรูสวยงามอลังการสุด ๆ นะครับ และผมเลือกสีเหลืองให้กับ POCO F7 Ultra เครื่องนี้ของผมนะครับ ด้วยความที่ดีไซน์ของเขาทำให้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สมาร์ทโฟนโดยทั่ว ๆ ไปนะครับก็มีไว้ใช้งาน แต่สำหรับ POCO F7 Ultra ไม่ได้ใช้งานได้แค่อย่างเดียวนะครับ แต่สามารถที่เอาไว้โชว์ได้ด้วยนะครับ ดูนะฮะหล่อขนาดนี้สีเฉดเดียวกับ Lamborghini Revuelto โอ้โห มันช่างลงตัวจริง ๆ นอกเหนือจากดีไซน์เรียบหรูของ POCO F7 Ultra แล้วบอกเลย performance ของเขาก็สุดไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทดสอบการใช้เลนส์ 3 เลนส์ของกล้องมือถือ POCO F7 Ultra กันมาถ่าย Lamborghini Revuelto คันนี้ดูว่ากล้องทั้ง 3 เลนส์เนี้ยจะสุดขนาดไหนไปกันเลยครับผม
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากดูคลิปไปแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่า POCO F7 Ultra สามารถเก็บ detail รายละเอียดของรถได้ทุกจุดจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ หรือเส้นสายที่สวยงามของ Lamborghini Revuelto นี่เก็บได้หมดจริง ๆ บอกได้เลยว่าภาพคมชัดจัดเต็มสุดๆ ผมนี่อึ้งกับ POCO F7 Ultra มาก ๆ เลยนะครับ นอกจากดีไซน์ที่สวยเรียบหรูของเขาแล้วนะครับเขายัง set standard ใหม่ให้กับวงการสมาร์ทโฟนอีกด้วย และสำหรับอินฟลูสายซูเปอร์คาร์อย่างผม ต้องบอกเลยว่า POCO F7 Ultra เนี่ยเป็นมือถือที่เปลี่ยนโลกสมาร์ทโฟนมาก ๆ เลยนะฮะทำให้เราเห็นอีกมุมมองหนึ่งเลย และทำให้การถ่ายทำคลิปซูเปอร์คาร์ของผมนะครับเป็นไปได้อย่างราบรื่น smooth ง่ายดายสุด ๆ เลยทีเดียวครับ และนี่คือสาเหตุที่ผมเลือก POCO F7 Ultra ครับผม